สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจร้านซักอบรีดนะคะ แล้วก็จะพูดถึงเกี่ยวกับการบันทึกบัญชีด้วยนะคะ ในปัจจุบันเนี่ย ร้านธุรกิจซักอบรีดนะคะ มีแนวโน้มที่เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากการแข่งขันกับเวลานะคะ คนรุ่นใหม่ก็จะต้องการความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตค่ะ จึงหันมาใช้บริการร้านซักอบรีดมากขึ้นค่ะ ค่ะแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นจุดเด่นของธุรกิจร้านซักอบรีดมันเป็นยังไงคะ
ค่ะจุดเด่นของธุรกิจร้านซักอบรีดนะคะหนึ่งก็คือมีความต้องการค่อนข้างสูงในย่านชุมชนและย่านหอพักนะคะเพราะว่าสังคมในเมืองผู้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบไม่ค่อยมีเวลาจึงต้องใช้ตัวช่วยในการประหยัดเวลาอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือการจ้างร้านซักอบรีดหรือใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญค่ะ 2เป็นธุรกิจที่เริ่มต้นได้ง่ายนะคะก็คือโดยเริ่มแรกอาจจะลงทุนทำธุรกิจแบบเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญซึ่งเป็นรูปแบบที่ง่ายผู้ที่ไม่มีความรู้หรือประสบการณ์สามารถทำได้เพียงแค่หาทำเลที่เหมาะสมค่ะ 3ใช้เงินทุนน้อยธุรกิจซักอบรีดนะคะใช้งบประมาณลงทุนเบื้องต้นเพียงแค่30,000ถึง100,000 บาทค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นแฟรนไชส์ธุรกิจร้านซักอบรีดที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะให้ลูกค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่ทางร้านได้มีการตกแต่งให้เป็นที่ดึงดูดของลูกค้านะคะจะมี Wi-Fi หรือว่าจะเป็นเก้าอี้ให้นั่งพร้อมให้บริการลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับขั้นตอนการบันทึกบัญชีนะคะถ้าอย่างสมมุติว่าเราเปิดกิจการเริ่มแรกนะคะมีการนำเงินสดและสินทรัพย์มาลงทุนก็จะบันทึกด้านเดบิตเป็นเงินสด200,000 บาทหรือว่าอุปกรณ์ในการ ซักรีด100,000 บาทด้านเครดิตก็จะเป็นทุนจำนวน300,000 บาทค่ะแล้วก็อธิบายรายการด้านล่างนะคะเมื่อเราได้บันทึกในสมุดรายวันเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการผ่านบัญชีไปยังรายการแยกประเภทค่ะ เราได้รายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมาในแยกประเภทเนี่ย เราจะบันทึกว่า ถ้าเรารับรายได้จากเดิมในรายวันเราจะบันทึกว่าเงินสดเดบิตเครดิตจะเป็นรายได้ค่าบริการ แล้วก็จะไปในช่องของเงินสดนะคะ แล้วก็จะบันทึกชื่อบัญชีตรงข้ามก็คือรายได้ค่าบริการจำนวน 2,000 บาท แล้วเมื่อเราจะบันทึกด้านเครดิตนะคะ เราก็จะบันทึกชื่อบัญชีตรงข้ามนั่นก็คือเงินสดค่ะจำนวน 2,000 บาทค่ะ ค่ะ เมื่อเราบันทึกแยกประเภทเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำทั้งสองฝั่งทั้งด้านเดบิตและเครดิตค่ะ รวมผลรวมนะคะ รวมกัน แล้วก็เราก็จะได้ผลต่างทั้งสองฝั่งอะค่ะ ลบกันจะไปใส่ฝั่งที่มากนะคะ จากนั้นเราก็จะนำผลต่างผ่านไปยัง ไปบันทึกในงบทดลองค่ะ ค่ะในการจัดทำงบทดลองนะคะ ก็ด้านบนเลยเราจะเขียนว่าชื่อร้านนะคะ แล้วก็ บรรทัดที่2จะเขียนว่างบทดลอง แล้วก็ลงวันที่ค่ะ ก็จะเอาทั้งหมด 5 หมวดเลยนะคะ งบทดลองมาใส่ตั้งแต่หมวดที่ 1 ถึงหมวดที่ 5 แล้วเอาตัวเลขผลต่างที่เราได้หาไว้จากการแยกประเภทค่ะมาใส่ แล้วก็ผลรวมของทั้งสองฝั่งนะคะ จะต้องเท่ากันเสมอค่ะถึงจะถูกต้องนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราจัดทำงบทดลองเสร็จแล้ว เราก็จะไปทำงบแสดงฐานะการเงินกันต่อนะคะ งบแสดงฐานะการเงินเนี่ยเราจะเอาหมวดที่ 1 2 3 มาใส่นะคะ ส่วนงบกำไรขาดทุนนะคะ เราจะนำหมวด 4 กับหมวด 5 มาใส่นะคะ เมื่อเราหักกันแล้วรายได้กับค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายก็จะเกิดเป็นกำไรของกิจการหรือว่าธุรกิจนั้นค่ะ แต่ถ้าเราลบกันแล้วเกิดผลขาดทุน มันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการบันทึกบัญชีที่กลุ่มของพวกเราได้มีการจัดทำขึ้นค่ะ มารับชมกันเลย